'Cause you're beautiful tonight.
สวัสดีครับสำหรับรายการ ArenaZ61 นะครับผมวันนี้นะเราก็อยู่ในเกม Minecraft นะผมกับ Minecraft Creeper Power นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ เราจะไปทำบางอย่างกันนะครับ วันนี้ผมไม่รู้จะสร้างอะไรนะฮะผมพาไปดูอะไรบางอย่างอะไรกัน คืออันนี้คือบ้านนะบ้านใหม่ บ้านใหม่แหละก็บ้านเก่าแหละ คือถ้าเสียงคลิปนี้มันแปลกๆหรืออะไรก็ขออภัยนะฮะ พอดีผมไป ซื้อหูฟังมาใช้ละ เสียงมันก็จะไม่เอ็กโคอีกต่อไป แต่จะมีเสียงพัดลมเข้าเหมือนเดิมเพราะผมยังไม่มีแอร์ที่บ้านนะไม่ได้ติดแอร์ ไม่ติดผมเล่นอีกห้อง นะฮะตัวนี้เป็น NPC นะฮะบ้าน NPC จำลอง สร้างหลอกๆนะมี librarian อย่างเดียวเลย โอเค ก็เดี๋ยวมีแค่นี้นะฮะเราอัปเดต นะฮะเราเวลเราก็เยอะอยู่นะฮะ แล้วผมว่าทางตรงนี้มันเรียบๆเนาะ อนาคตเดี๋ยวจะมาสร้างตรงนี้อะไรแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป หาอะไรทำดีกว่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมว่าจะไปเที่ยวบ้านคนอื่นสักหน่อยนะฮะซึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ก็ผมคิดว่านะแบบ ผมว่าผมจะไปเที่ยวบ้านคนอื่นนะแต่ไม่รู้จะไปบ้านใครนะเพราะตอนนี้ไม่มีใครอยู่ด้วยแต่ว่าผมได้ทำการ save ผมได้ทำการ save screenshot นะฮะถ่ายรูปไว้นั่นเอง ตอนเขาบอกพิกัดกันนะฮะ แต่ผมถ่ายไว้แค่คนเดียวคือพี่ปอยนะครับ แล้วก็พี่นนท์ก็รู้สึกจะถ่ายแค่แกน x นะแต่แกน z ยังไม่รู้นะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะแบบจะไปบ้านพี่นนท์ไงเพราะเห็นมันใกล้กว่าแล้วก็ตอนนี้พี่เขาไม่อยู่นะครับผม ไม่อยู่ในเซิร์ฟแล้ว โอเคนะก็เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาของไปฝากพี่ปอยนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรก็เอานี่แหละ ผมมี PC อยู่นะเดี๋ยวผมกะว่า ต้องไปดูก่อนมีตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างจะดีนะฮะ เช่นตัวนี้ looting นี่ infinity นะฮะ ไปเลยตัวนี้ นี่แหละ ไม่รู้ดิเนี่ยเรา infinity ไปให้นะฮะก็ใช้มาเล่า5บุ๊ก1นะฮะเดี๋ยวผมไปเก็บ quest แป๊บหนึ่ง <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะทำให้ตัวเองด้วยแต่ว่าเอเมรอนไม่พอนะ ก็เลยเอามาแค่นี้ก่อนนะ อยู่ในฟินตี นี่ เอาอันนี้ ปึ๊บ เฮ้ เราจะไปให้อย่างนี้เลยนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคเดี๋ยวเราไปออกเดินทางกันสักครู่ไปเตรียมของกัน อ่าฮะ เราก็จะเอาอาหารไปหน่อยนะฮะ อ่าฮะ แล้วก็ เอาเยอะไปปะเนี่ยเอาไปสัก2ชุด นะ แล้วก็ส่วนไหนมันก็ อันนั้นแล้วก็เอาไปเยอะๆหน่อยนะฮะเผื่อเอาไปฝากเขาด้วยนะครับ เราจะไปไหนเนี่ยเราก็ต้องแบบมีของฝากประมาณนี้นะฮะฝากแล้วก็เดี๋ยวรอเอาคืนนะฮะ ไม่ใช่ ฝากของฝากคือแบบฝากไปเลยเอาไปเลย หินก็จะหมดนะฮะช่วงนี้ไม่ได้ลงเหมืองแล้วโอเคเราคงต้องไปเที่ยวก่อนนะเพราะวันนี้เราไม่มีอะไรทำจริงนะ ผมเพิ่งกลับจาก เที่ยวสงกรานต์นะครับแต่คลิปนี้มันคงผมตั้งเวลาออกนะผมดองก็อาจจะออก อาจจะไม่ใช่ช่วงสงกรานต์อาจจะผ่านสงกรานต์มาสัก10 ปีอะไรเงี้ยไม่ใช่ โอเคนะฮะทีนี้บ้านพี่ปอยเขาอยู่2892นะฮะกับ1787ซึ่ง2892ก็อยู่แถวนี้เนาะ จริงๆบ้านพี่ปอยบ้านพี่นนท์กับบ้านผมนี่ผมห่างกับพี่นนท์กับพี่ปอยค่อนข้างที่จะใกล้ทั้งคู่นะ แค่เดินแค่แกนเดียว ตอนนี้จะมืดยังวะเอาไปยังเที่ยง มันต้องไปทางไหนเนี่ย1787 1787 87 87อะไรล่ะ ต้องไปอย่างนู้นดีกว่า นี่ฮะเราจะไป ท่องโลกกัน โดยที่เรามีม้าแต่เราไม่มี saddle นะ อ่าฮะเยี่ยมเลย มันมีวิธีนี่อยู่นะฮะแบบเวลาเปิดข้างบนอย่างเงี้ยเปิดตรงเนี้ยเปิด ค่า FPS หรือค่า อะไรพวกเนี้ยผมลองเปิดดูนะฮะ อยู่ตรงไหนนี่แหละ มีปะ ไหนวะนี่ นะฮะสังเกตได้ว่ามันจะขึ้นทางซ้ายบนนะฮะ เปิดเป็นค่า FPS นะซึ่งตอนนี้ผมก็ประมาณ200นะฮะประมาณ300อะไรเงี้ย อือฮึ ก็แล้วแต่นะใครจะเปิดก็แล้วแต่มันมี entity บอกด้วยนะค่า entity ค่า C นี่ค่าอะไรไม่รู้ลืมแล้วช้าง ไม่ใช่ ค่าอะไรไม่รู้เลย U ก็ไม่รู้เหมือน ไม่รู้ นะครับ อ่าฮะซึ่งตอนนี้เดี๋ยว ต้นไม้มัน ต้นไม้มันอย่างนี้น่าจะดีกว่า โอเค เราก็กด F3 อยู่ดีละ2อะไรนะ ต่อไปก็21787ก็ไปทางนี้เลยเอ้ย เอ้ยนี้เลย เราคงจำพิกัดบ้านเราได้นะ 3,000 ลบ 2,000 เหลือ 1,000 บอกทำไม โอเคเราจะเดินท่องโลกไปในตัวนะครับผมอยากได้นั่นอยู่พอดีเลย ไม้อะคาเซียยังไม่มีเลยนะ เผื่อไปบ้านพี่ปอยเผื่อเจอก็ขอหน่อย ขอหน่อยนะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เราเอาของมาแลกแล้ว ก็เดินจากตรงนี้ไปก็อีก 2,000 อีกเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ 3,000 บล็อกอะฮะ 3,000 กว่าบล็อก 3,400 ประมาณนี้ โอเคก็เราจะวิ่งตรงๆไปเลยนะฮะ โอเคเจออะไรก็เดี๋ยว นั่นเนาะ ไม่รู้ว่านี่พิกัดจริงพิกัดปลอมนะถ้าพิกัดปลอมนี่แบบผมจะเสียใจมากนะฮะ สำหรับพี่ปอย <laughs> อ่ะฮะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าก็ถ้าพี่นนท์อยู่เดี๋ยวไปบ้านพี่นนท์เนาะ อยากไปอยู่รู้สึกว่าพี่นนท์เขาอยู่กันสามคนหรือเปล่าไม่รู้ พี่ปอยอยู่2 คนนะ หรือเปล่าหรืออยู่ใกล้ๆกัน ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะฮะอันนี้ ผมก็อยู่คนเดียวนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตรงนี้มีถ้ำ โอเคตรงมาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็เจอนะ รู้สึกว่าแถวผมบ้านผมนี่จะเป็น biome forest หมดเลยเนาะ อุ้ยสักวันคงได้มาทาง โอเค เนี่ยดูเป็น forest หมดเลย จะมืดแล้วเนี่ย ผมต้องวิ่งเลาะป่าอีกอะเดี๋ยวนะ ผมคิดว่า ผมจะทำ เรือซะหน่อยเรือที่บ้านจริงก็มีนะ เอาไปลำ จุดไป มัน อีกไหนอ่ะมันเป็นบวกอะฮะ Z แกน Z เป็นบวก ชึบออกไม่ได้ ตรงนี้จะเป็นทะเลหมดเลยนะ มี jungle ในตรงนู้น เรามีแล้วนะมา jungle โอเคเดี๋ยวเราก็ไป มืดละตอนกลางคืนก็เดี๋ยวผ่านทะเลไปเนาะจะได้ไม่มีตัวอะไรมา ฆ่าเรา ที่จะเป็น jungle หมดเลย อยากได้ acacia อยากได้ saddle ก็เดี๋ยวเราไปครั้งนี้เรา อาจจะเอาของติดไม้ติดมือกลับบ้าน <laughs> สักหน่อย โอ้โหเอาแล้วไงกลางคืนกับ jungle ด้วยตายแน่ๆตายแน่ๆถือโล่เลย เพราะเราจะตายกันนะฮะถ้าตายก็จบเลยนะฮะ เรือจ้า ไปลุย ไม่มีใครอยู่นะ ถ้าเกิดแบบมีคนอยู่สักสองคนเงี้ยแล้วอีกคนอยู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะออกจากเซิร์ฟนะแล้วให้เขาแบบ ให้เขานอนนะพอเราเข้าใหม่ทีก็จะเช้ามาแล้วก็เป็นวิธีโกงที่ดีทีเดียว ถึง2ที เวลอะไรเยอะด้วยเนี่ยไม่เป็นไรแต่เราปั๊มเวลได้นะฮะ โอ้ชิตตัวแรก ติดติด โอเค รอด ไกลเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆเราขับเรือทางน้ำเราก็ได้นะ เป็นวิธีที่ดี ฝนตกอีก ตายแล้ว เนี่ยน้ำอุ้ย creeper อ้วก ตายเอ้า สเกล ไม่โดน โอ้โห ขับเรืออย่าให้มันเห็น นะฮะเหมือนนั่งเรือในป่าอเมซอน นี่ก็คือแม่น้ำอเมซอนไม่รู้จะมีปิรันย่าหรือเปล่า เป็นการล่องเรือที่ค่อนข้างจะยาวไกลนะแต่เราต้องขึ้นละ ปุ๊บ โอเค เรือหาย โอเค ฝนมันตกอะไรตอนนี้เนี่ยเอาตกอีก ปักไว้สักอัน เผื่อใครเดินมา โอเค ชึบชึบ โอ้โหเจ็บตรูด อ่อยจม ไปแล้วต่อ โอ้ย ผมเปิดเสียงนั่นไว้เบาแน่เลยเดี๋ยวสักครู่ นี่ เดี๋ยวได้ยินเสียงตัวอะไรเราจะได้วิ่งหนีนะฮะ ไอหูฟังที่ผมซื้อใหม่มานี่แบบ ไม่แพงนะ290แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วไง เอาฟังก็เล่นเกมอะไรเงี้ยหรือว่าทำอะไรตัดต่อ ให้เสียงมันฟังดูโอเคนะดีกว่าใช้ลำโพงนะฮะ ใช้ลำโพงมันจะแบบบางทีมันจะฟัง ไม่รู้เรื่อง ตอนนี้เราจะไม่รู้เรื่องแล้ว แต่เรานั่งเรือไปก็ได้ ตอนนี้กินเนื้อไม่ได้เฮ้ย เอา ไป คลิปนี้เราก็จะเดินทางกันยาวๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน jungle นานๆแสนนาน ดูซิว่าเราจะเจออะไรกับการไปเที่ยวครั้งนี้บ้าง ตอนนี้เราพิกัด X นี่เรายังพอโอเคอยู่นะครับเพราะเดี๋ยวเราเดินไปถึงตรงนู้นก่อน เราพิกัด Z ไว้ก่อนนะเป็นหลัก โอเคมันจะเจอ biome ใหม่นะฮะ เช้ายังเนี่ย เอาว่า memory คืออะไร มันจะเป็นในนั่นนะฮะผมอันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไร โหลดเกินละ มันจะมีพวกบั๊กอะหรือว่าเป็นที่ Optifine หรือเป็นที่อะไรไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้เท่าไหร่นะ โอเค ฝนตกฝนตก โอ้โหเจอป่าด้วย ดีแล้วแบบไม่มีแบบเสียง ฟ้าร้องเลยแบบเป็น ไลนิ่งอะไรเงี้ย แบบโอ้ชาร์จ creeper มาเงี้ย เราจะได้หัวคิสหรือหัวสเกลหรือหัวซอมบี้หรือหัวตัวอะไรก็ตาม กลับไปบ้านนะฮะ หัวมังกรอะไรเงี้ยโอ้ชาร์จ creeper ไประเบิด แต่โอ้โหแต่หัวมังกรมันได้จากไอเรือก็มีเนาะ อุจ้าไม่โดนหรอก อันแน่นั่นแน่นั่นแน่โหเพียบ เอาไว้อันโอ้โหโดนเต็มๆเข้าป่ากันเข้าป่ามีเสือป่าจระเข้ เหนือสเกลป่าแมงมุม โอ้โหข้างในตัวโอ้โหยิงเร็วมาก โอ้โห พวกนี้มันแม่นนะ โอเคฮะอีกเพียงแค่1,700บล็อกเราก็จะถึงบ้านพี่ปลอยกันแล้วนะครับเตรียมใจกันหรือยัง อุ๊ย อันน่ะนั่นน่ะ สเกล อุ๊ย ลงทิศเลยโอ้โห creeper ตอนนี้ฉากบู๊มากโอ้โห จะไม่โดน โอเค นั่นแน่ หลบซ้ายนั่นไงว่าแล้ว สเกลนี่มันโหดอยู่นะฮะโหดมาก ต้องสายลิงละ ชอบชอบ โอเค ไหนอะโอ้โหขวา โอ้ Enderman ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจถ้าเจอสลามก็ไม่เกรงใจ เจอไหม ฝนตกมืดๆอย่างนี้จะเจอสลามนะ จะอุ๊ถ้าเจอนี่แบบ โชคดีมากจะได้เก็บสลามไปสัก10 ตัว อะไรเงี้ยอยู่ไหนมีปะ มี creeper โอ้ยโอ้ยอุ้ยคุณฟังโอเค อีกเพียงแค่ไม่กี่บล็อกนะ โอ้ ปลาเบิร์ด ต้นไม้ต้นไม้ไม่ทันละไปเลย ไป ชนอันนี้ได้นะแจ๋วเจ๋ง ลงจอด ปึ๊บอุ้ยเหลียววับปึ๊บ โอ้ยแต่ฝนตกวันนี้เมื่อไหร่จะเช้า ไม่เจอสลามปกติต้องเจอสักตัวสองตัวนะ เอาดาบฟาดไม่ยั้งเลย เจอ โอเค วิ เราเห็นท็อตหรือเปล่า ลาวานั่นไงเจอแล้วสลาม เราจะเอาอันนี้ตีไปเลย เอาอันนี้ตีเอา สามลูกโอเคเดี๋ยวตกลาวา อีก1,000 บล็อกก็ถึงแล้วนะฮะ แจ่มไปเลยแมงมุมอยู่ตรงนั้นไม่โดนไม่โดน เร็ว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 โอเคไป ก็รู้สึกว่าทางเรือจะเร็วกว่าและไม่เสียอาหารนะก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียว นะครับมาดูมันเร็วมาก ข้างหน้าเจอ อะไรวะ birch เหรอ หรือ forest ธรรมดา อันนั้นรู้สึกจะมีเฮ้ย อันนั้นรู้สึกจะเป็นถ้ำ ที่ปอยจะมาขุดไว้หรืออาจจะเป็นใครบางคน ที่มาหาแร่แถวนี้ โอเค แค่700บล็อกครับ เราก็จะถึงปลายทาง Next station ไม่ <gasps> ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยจะช้าแล้วช้าแล้วแต่มันฝนตกว่ะ แต่อย่างไรเราก็มองเห็นนะฮะก็ยังดีไป แต่ต้นไม้แป๊บ เสียงอะไรมันเต็มไปหมด อ๋อ Enderman นี่เอง โอเคนั่น NPC ป่ะไม่ใช่ไก่นี่หว่า ท้องฟ้าสีส้ม หรือชมพูหรือแดงสีส้ม ไข่ไก่ แหม่ยังไม่ถึงเลยอีก ประมาณ400 500 500นี่ เฮ้ได้นั่งเหล็กแล้วใช่ไหม เราจะเอาสลามไปฝากเขาดีไหมไม่เราจะเก็บไว้ใช้เอง ว้า oh no oh no โอเคนั่งเรือต่อ มีเรือที่มันแหลมจริงๆ เฮ้มีทางต่อด้วยไป เราจะไปดูการสร้างบ้านของเขากันนะครับว่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงนะเราก็ต้องดูพิกัด X ด้วยนะ มัน28เว้ยเราต้องไปในจุดตรงทางซ้าย นู้นนะฮะ ตะวันออกเฉียงใต้ เหยียบ ปุ๊บ โอเค อ่าฮะ โอ้ย ป่าเบิร์ด สงสัยพี่ปอยแบบชอบป่าเบิร์ดชอบไม้ขาวประมาณนี้เลย อยู่แถวนี้นะฮะคิดว่าแบบ คงแบบโอ้โห ใช้ไม้ขาวได้แบบ ไม่อั้น คิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละบ้านจะถึงแล้วนะฮะนั่นไงแล้ว เราเห็น อนุสาวรีย์นะฮะหรือแลนด์มาร์ค เราเห็นแลนด์มาร์ค ของป๊อปปี้ป๊อปทีวีนะฮะ แล้วก็ต้องแบบบอกว่าแบบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่รู้นะผมเสียงไม่ได้ โอ้ อ๋อนึกว่าฟาร์มตอนนี้มีฟาร์มหมูเราจะมาฆ่ากินสักตัวสองตัวพูดเล่นพูดเล่น มีถนนทางหนทางตรงนี้โอ้โหแจ่มจริง โอ้โหฟาร์มวัวนรก Entity 74โอ้คุณผู้ มีโต๊ะ enchant ด้วย แต่ทำไม บล็อกหนังสือน้อยเหรอ โอ้ ยังไม่พอยังไม่ครบนะ อ่าฮะได้ให้เวล10ก็เดี๋ยว ถ้าเรามีเยอะเดี๋ยวเรามาฝากนะครับ โอ้ โอเคนะบ้านอันนี้ก็เป็นบ้านของเขานะครับ ซึ่ง นี่คือตัวบ้านนะฮะที่เราคลิปหลุดนะ ไม่ใช่คลิปหลุดอย่างนั้นนะนี่เป็นบ้านนะฮะน่าจะเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นเหรอ รู้สึกหลังคาจะยังไม่ทำหรือว่าอะไรไม่รู้นะขออนุญาตเปิดของดูนะครับ <laughs> เตียง เสียงอะไร อย่าทำบ้านเขาบึ้มพอ อ๋อกำลังบอก โอ้โหอันนี้ก็มีนี่ แต่ไม่น่าจะมีอาจจะขาดแคลน sugar cane นะเลยไม่ทำ ขาดแคลนโอ้โห โอ้โห ดีละฟาร์ม อ่าฮะ เรา มีนี่มาฝากอ๋อน้ำมันเป็นน้ำไหลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นะฮะเดี๋ยวไปดูในบ้านหน่อย ทีม นั่นนะฮะโอ้โหอ๋อดอกป๊อปปี้เพียบ ของบ้านอันนี้แสดงถึงเขาเรียกว่าลักษณะเขาเรียกว่าอะไรบ้านของป๊อปทีวีนะดอกป๊อปปี้เพียบ อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย เขาทำให้นะอย่าเว้น แน่ โอเคก็จะมีคนมาทำไว้ให้นะเช่นพี่นนท์อะไรอย่างเงี้ย ที่ชั้นบนเตียงละ เดี๋ยวเรานอนที่นี่ได้ไหมไม่ สวยนะฮะบ้านสวย นี่เปิดได้ด้วย นะฮะโอเคก็ ขอบคุณที่เข้าให้มาเดินเล่นนะเดี๋ยวก่อนยังไม่หมด ตรงนี้มีม้า นั่นเนาะมาดีปะ โอ้ สองบล็อก โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก นึกว่าแบบ ต้องไปดูบ้านพี่นนท์อะถ้าแบบบ้านพี่นนท์ที่แบบต้องรวยแน่ๆเลยแบบ มีทุกอย่าง ยิ่งกว่าห้างสรรพสินค้า เดี๋ยวเราต้องเราไปดู Nether นะฮะ เผื่อมีบ้านต่อคนอื่นอีก ตุ๊ตุ๊โอ้โหชิบ พังไหมไม่พังเว้ย โทษครับโทษครับอันนี้ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นเหตุสุดวิสัย เองหายไปไหนแล้ว อัดหน้ามันนี่แหละ มันใหญ่มากเลยนะเอเนี่ย ผมว่าจะมาขอ Nether wart ด้วยมีปะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เนียนไม่เนียน โอเคนะเดี๋ยวผมขอฝากของไว้ที่บ้าน ที่ปล่อยไว้ เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวตรงนู้นต่อนะฮะ ว้าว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  เสียงมันเฟี้ยวดีนะ เดี๋ยวเราทำกล่อง เราก็จะแปะไว้สัก จุดที่ข้างๆจุดนี้ ไม่เอาไม่เอา ไกลไปไกลไปเราต้องหาจุดที่พีคๆหน่อย เช่นข้างบน เช่นตัวนี้ แล้วก็เอาของมาให้ เนื้อนี่เอามาให้ด้วยแล้วกันเนาะ เรามีอยู่ วันนี้ นะฮะวิธีการจัดให้สวยงามนะฮะ เราก็ควรจะแบบ มีนี่ อ่าฮะ เอาเรียงให้หมดอ่ะ ให้มันดูแบบสวยงาม อ่ะ โอเคนะฮะ อันนี้คือไม่ได้มาแพงนะไม่ได้มาแพงอะไรเลยนะฮะหรือจะแพงไม่ได้ของมานะฮะ อันนี้คือให้ฟรี อะไรเดี๋ยว มาเดินเล่นนะมาเดินเล่นนี่เอามาเดินเล่นนะฮะ เลยเอาเลย ของมาฝาก แล้วก็ส่วนที่ผมชอบทำคืออย่างนี้ Arena C 51ไม่พอ AC 51ปาบ โอเคแจ่ม นะฮะโอเคฮะ ก็มาเท่านี้แหละมาพาดูบ้านนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปดูไอ้ประตูเป็นอะไรประตู Nether ที่มันลิงก์ตรงนู้นนะ มันคือแมวอะไร และพี่ปอยเขามีต้นไม้คาเซียไหมผมอยากได้มาก ไม่น่ามี ใช่หรือไม่ ไม่มีเลย เอ๊ะไม่เป็นไรแล้วกันเนาะระหว่างทางมาเราก็ไม่เจอเหมือนกันเนาะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบพี่ไลค์ subscribe นะครับผม โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย